กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง สิบสอง ราศีนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมที่กำลังมองหาเครื่องประดับนะหรือว่าใครกำลังมองหาของขวัญอยู่นะคะวันนี้สร้อยข้อมือท้ายกวนอิม ซี เจ บี นะคะต้องบอกว่าจุดเด่นอยู่ที่ไทเทเนียมแล้วก็ที่สำคัญด้วยนะคะจากการทดลองทางการแพทย์ของญี่ปุ่นระบุนะคะว่าประจุไฟฟ้าที่ออกมาจากวัสดุเหล่านี้นะคะช่วยเรื่องของการผ่อนคลายกล้ามเนื้อรวมไปถึงระบบเลือดได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะฉะนั้นใครมีปัญหาเรื่องของสุขภาพหรือว่าอาจจะใช้กล้ามเนื้อในเรื่องของการทำงานมากจนเกินไปเนี่ยสร้อยข้อมือท้ายกวนอิม ซี เจ บี นอกจากสวมใส่เพื่อความสวยงามแล้วก็ยังจะช่วยในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะมีสองลายด้วยกันค่ะคือลายสังกระจายแล้วก็ลายกวนอิมนะคะก็หมายถึงความโชคดีความสุขสวัสดิ์นะคะแล้วก็คุณผู้ชมที่สนใจโทรเข้ามาสั่งซื้อตอนนี้นะคะจะได้รับจี้ลายกวนอิมลายสังกระจายมูลค่าแปดร้อยบาททันทีแล้วก็พิเศษนะคะมีเพียงแค่เก้าชุดค่ะราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะรีบโทรเข้ามาสั่งซื้อกันได้ที่ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หก เก้า หก นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หก เก้า หก นั่นเองค่ะส่วนใครที่จะส่งข้อมูลนะคะเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส ให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตาก็อย่าลืมระบุข้อมูลวันวันที่เดือนพศรวมไปถึงเวลาเกิดแล้วก็คำถามนะคะระบุเข้ามาให้ครบถ้วนส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก นะคะส่วนใครต้องการตรวจสอบในเรื่องของลัคนาราศีนะคะอย่าลืมบอกในส่วนของจังหวัดแล้วก็เวลาเกิดที่ชัดเจนเข้ามาด้วยก็แล้วกันนะคะ
จ้ะ
เอาล่ะมาในส่วนของ เอส เอ็ม เอส ท่านแรกกันเลยดีกว่า คุณเอกค่ะ สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะเวลาเกิดเที่ยงคืน หก นาที ฟ้าสว่างเป็นวันเสาร์
ครับ
บอกว่าความรักปีนี้นะปีห้าแปดนี้จะได้แต่งงานหรือเปล่านะแล้วก็ช่วงที่ดีสำหรับความรัก
ผมตอบแบบนี้นะครับปีนี้แหละย่าง สี่สิบเอ็ด หรือ สี่สิบเอ็ด เนี้ยเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนที่คบอยู่ในช่วงเวลานี้คือคนที่ใช่ จุดมุ่งหมายสุดท้ายหรือจุดสูงสุดของความรักผมไม่ได้หมายถึงการแต่งงานนะแต่ถ้าเกิดมีความพร้อมจะแต่งในช่วงปีนี้ก็โอเคแต่ถึงจะไม่ได้แต่ง คนที่คบหาอยู่ในช่วงปีนี้แหละจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณยินดีด้วยนะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณเจี๊ยบค่ะ เก้า มีนาคม สองห้าหนึ่งเก้า นะคะ เวลาเกิด สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันอังคาร ถามลัคนาราศีก่อนเลย จังหวัดปทุมธานีค่ะ
ลัคนาสถิตอยู่ในราศี พฤษภนะครับพฤษภก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าในช่วง <coughs> ช่วงปีนี้หลักๆเลยทุกสำนักก็มุ่งประเด็นในเรื่องของให้ประคับประคองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดนะครับพระเสาร์เล็งดวงชะตาเป็นพินทุบาทเสียในเรื่องของคู่ นะและถ้าในถ้าถามเรื่องอื่นล่ะ ก็ จ <coughs> ริงๆแล้วหลีกเลี่ยงนะครับการลงทุนเข้าหุ้นกับบุคคลอื่นแต่ชีวิตในภาพรวมของพฤษภเนี่ยจะปรับตัวดีขึ้นเมื่อเลยผ่านวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไปแล้วนะครับพระพฤหัสโคจรได้ตำแหน่งประทุมเกณฑ์และวันนี้ใครถ้ามีความพร้อมปีนี้นะฮะสำหรับพฤษภถ้ามีความพร้อมมีลุ้นนะในเรื่องของยวดยานพาหนะหรือแม้กระทั่งที่อยู่อาศัยครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
แต่พฤษภฝากนิดนึงจ้ะระวังอุบัติเหตุช่วงต้นเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนมิถุนายนด้วยนะจ๊ะ
คุณวันทยานะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าสามสอง นะคะ เวลาเกิด สองทุ่มยี่สิบสาม นาที วันพฤหัสบดี ถามเรื่องงานกับความรัก
ตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับ ปีนี้เรื่องงาน ผมดูหลังวันเกิดนะครับอีกไม่กี่วันก็จะเข้าย่าง ยี่สิบเจ็ด ถ้าคุณเป็นลูกจ้างเป็นมนุษย์เงินเดือนคนทำงานประจำนะครับก็มีโอกาสจะได้เดินทางไกลหรือมีโอกาสลุ้นในเรื่องของความเจริญก้าวหน้า คนทำธุรกิจเองก็มีลุ้นในเรื่องของการริเริ่มสิ่งใหม่ๆถ่ายดีนะครับส่วนในเรื่องของความรักล่ะ แต่ในแง่ของความรักความสัมพันธ์ถ้าโดยรวมถ้าเทียบกับย่าง ยี่สิบหก เนี่ยก็ถือว่าปรับตัวดีขึ้นกรณีถ้ามีคู่อยู่แล้วนะครับแต่ถ้ายังโสดมีเกณฑ์ได้เจอเจอรักใหม่
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส นะคะ เกิดวันที่ เก้า มีนาคม สองห้าสองห้า นะคะ เวลาเกิดตีสามสิบสองนาที
จ้ะ
ฟ้าสว่างคือวันอังคาร
อือฮึ
ถามเรื่องของการเงินส่วนงานเนี่ยบอกว่าจะขายของกินเป็นอย่างไรแล้วก็ความรักด้วยค่ะ
ถ้ามั่นใจว่าคุณทำอร่อยมีทำเลที่ดีนะครับก็ยืนยันครับว่าอาชีพนี้ใน <coughs> ขออภัยฮะอาชีพนี้ในระยะยาวเลี้ยงชีพได้นะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หลังวันเกิดที่กำลังจะมาถึง หลังวันเกิดเนี่ยผมใช้คำนี้ถึงอย่างไรก็จะมีเรื่องของหัวใจมาเกี่ยวข้องถ้ามีคู่อยู่แล้วถึงจะมีปัญหาอะไรก็ปรับความเข้าใจกันได้ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคะ คุณเปียกค่ะ สอง ตุลาคม สองห้าหนึ่งเจ็ด เวลาเกิด สองทุ่ม อืม บอกข้างหน้าเป็นวันพุธ แล้วก็บอกว่าฟ้าสว่างวันพฤหัสบดี
อันนี้คือคือคือแบบทำตามระเบียบมากนะครับขอบคุณนะแต่ความจริงถ้าเกิดในช่วงยังไม่เกิน ยี่สิบสี่นาฬิกาก็ไม่ต้องระบุว่าฟ้าสว่างเป็นวันอะไรก็ได้อย่างนี้ชัดเจนครับพุธที่สองตุลาคมหนึ่งเจ็ดเวลาสองทุ่มคุณเปียกเป็นคนวันพุธกลางคืนนะครับ
ครอบครัวกับการงาน
กาลีสัมพันธ์ในเรือนงานและก็เรือนเงินนะครับหนึ่งมีปัญหามีเรื่องไม่สบายใจสองมีเกณฑ์ในการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงซึ่งพูดอยู่เสมออย่าเปลี่ยนก่อนจะมีสิ่งใหม่รองรับและเป็นกรณีของคุณเปียกเองนี้ผมอยากให้อดทนกับสิ่งเดิมเพราะเกณฑ์งานใหม่ไม่ค่อยดีนะฮะหลักการทำบุญเสริมสำหรับคุณเปียก ช่วงนี้หาโอกาสนะครับทำในเรื่องของแสงสว่าง ทุกครั้งที่ไปที่วัดก็หมั่นทำบุญด้วยการเติมน้ำมันตะเกียงนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะก็ถ้าสะดวกนะครับทำในวันพฤหัสบดีแต่ถ้าไม่สะดวกทำวันไหนก็ได้ ส่วนในเรื่องของครอบครัว ความรักครอบครัวฝากหน่อยละกันนะครับหนึ่งต้นทุนพื้นเดิมไม่ค่อยแข็งแรงและจังหวะรอยต่อช่วงปีสองปีเนี้ย เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ก็มีโอกาสที่จะเปราะบางนะกรณีที่มีครอบครัวแล้วประคับประคองให้ดีที่สุดครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ <coughs> คุณวิมลลักษณ์นะคะ สิบหก มกราคม สองห้าสองสาม นะคะ เวลาเกิด หกโมงเช้าเป็นพุธกลางวัน ถามเรื่องของการทำบุญแล้วก็บูชาพระอะไรดี แล้วก็สีถูกโฉลกด้วย
เป็นคนวันพุธกลางวันถูกต้องนะครับในเรื่องของการบูชาพระเคราะห์ที่เข้าเสวยอายุของคุณเนี่ยจนถึงย่างสี่สิบหกนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่พระพฤหัสเสวยอายุถ้าสะดวกก็ให้ไปเช่าหลวงพ่อโสธรก็ได้นะครับพระปางสมาธิคู่บ้านคู่เมืองแล้วก็บริกรรมคาถาบูชาองค์หลวงพ่อโสธรนะนะก็ตามบทสวดก็นะทรงฟ้าโมทรงดินอะไรกันไล่ยาวจนจบควบคู่กับคาถาบูชาพระปางสมาธิวันละสิบเก้าจบพระสัมสัมวิสเทพะสีที่ถูกโฉลกตลอดชีวิตนะครับ คือใช้กับสิ่งที่อยู่กับเรานานๆนะสีบ้านสีรถนะกระเป๋าสตางค์ที่เราไม่ได้เปลี่ยนบ่อยๆก็ให้เน้นโทนเทา นะครับโทนน้ำตาลอันนี้คือสีที่เด่นครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณอ้อยนะคะ เก้า เมษายน สองห้าสองเก้า เวลาเกิด สามทุ่ม พุธกลางคืนนะ การเงินโชคลาภค่ะ
พุธกลางคืนแหมวันนี้หลายท่านนะจันทบุร
อ่ะลัคนาราศี
ี กี่โมงนะสามทุ่ม ก็เป็นคนวัน พุธกลางคืนนะครับ ลัคนาสถิตอยู่ในราศีตุลนะอย่างที่บอกว่าตุลเนี่ยปีนี้ก็ต้องถือว่าความจริงก็ถือว่าพ้นภัย ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วแล้วนะครับบาปประเคราะห์ที่เล็งดวงชะตามาอยู่ตลอดทั้งราหูทั้งเสาเนี่ยย้ายออกหมดนะครับที่เคยเหน็ดเหนื่อย แบกรับภาระเรื่องงานหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดเสาอยู่เรือนสุขก็ไม่ค่อยจะลงตัวแม้กระทั่งคนที่มีปัญหาสุขภาพนะครับปีห้าแปดนี้ก็ต้องถือว่าจะคลี่คลายในทาง ที่ดีขึ้นและที่สำคัญนะในเรื่องของงาน ออกแรงเยอะๆพระพฤหัสยังให้คุณ ในเรื่องของงานตลอดทั้งปีแต่สิ่งที่อยากจะฝาก เรื่องของค่าใช้จ่ายภาระเรื่องของสภาพคล่องเนี่ยปีนี้ก็ยังไม่ดี นะแต่โดยรวมก็ถือว่าดีกว่าปีที่แล้วเยอะนะเนี่ยการเงินอย่างที่ผมที่ผมบอกเมื่อสักครู่และถ้าคิดจะเสี่ยงโชคก็ไม่ใช่คำตอบ นะไม่เด่นเลยปีนี้เกณฑ์ในการเสี่ยงโชคค่อนข้างจะแย่ทีเดียวนะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เลขบ้านนะทับหนึ่งสองเก้า
เลขหนึ่งชื่อเสียงไทยอาทิตย์นะสองเก้าเสน่ห์และความสำเร็จถือว่าดีครับ
ส่วนเบอร์โทรศัพท์นะคะมีสองหมายเลขคือสองแปดกับเก้าห้า
จันทร์ราหูเนี่ยเป็นคู่หนี้สินระวังเรื่องของการชิงรักหักสวาทนะการแย่งรักหรือแม้กระทั่ง ในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าซึ่งมันสะดุดไม่ราบรื่นไปไม่สุดไม่เอาให้ใช้เบอร์หลังเก้าห้าในสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความสำเร็จดีกว่าเยอะนะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณอัญมณีนะคะ เกิดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าสามเจ็ด
จ้ะ
เวลาเกิดค่ะ บ่ายโมงห้าสิบสี่นาทีนะคะ วันพฤหัสบดี ถามเรื่องการเรียนแล้วก็เรื่องของความรัก
ตอนนี้ย่างยี่สิบหนึ่งนะคะอ่าฟังแล้วอย่าประมาทจะบอกว่าปีนี้เกณฑ์เรื่องการศึกษาของหนูเนี่ยย่างยี่สิบเอ็ดจะปรับตัวดีขึ้นกว่าช่วงย่างยี่สิบที่เพิ่งผ่านพ้นมานะครับในปีนี้พยายามเรียนเป็นทีมเรียนเป็นกลุ่มไม่ได้ลอกกันนะหมายถึงว่าผัดกันติวนะช่วยกันเก็งข้อสอบนะครับแล้วก็แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบกันในเรื่องของการเรียน จะยิ่งได้รับผลการศึกษาที่น่าพอใจความรักเองก็เด่น แต่ฝากนิดเดียวเด่นในแง่ของความสัมพันธ์แต่ระวังดูให้ดีว่าคนที่เข้ามาในชีวิตในช่วงเวลานี้นั้นมีเจ้าของหรือไม่
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาในส่วนของสายกันบ้างดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ชื่อมุกดาค่ะ
คุณมุกดา
จ้ะ
วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดค่ะ
ค่ะ เกิดวันที่ยี่สิบมกราค่ะ
จ้ะ
พศค่ะ
ยี่พศศูนย์หกค่ะ
สองห้าศูนย์หก จ้า เกิดกี่โมงคะ
ค่ะ เวลาไม่ค่อยแน่นอนแต่เออพ่อเขาบอกว่าราวๆสี่โมงกว่าเนี่ยช่วงเย็นๆค่ะ
วัน
สี่โมงเย็น
วันอาทิตย์เนาะ
ค่ะ
จ้ะตอนนี้ก็คือใกล้จะครบห้าสิบสองขวบเต็มละ นะครับก็
ค่ะ
จะ
อยาก
เข้าย่างห้าสิบสาม
อยากจะ อยากอยากอยากให้ดูบ้านเลขที่
จ้ะ
จ้ะ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์
อืม
จ้ะว่ามาเลยครับ
แล้ว บ้านเลขที่หนึ่งหกหกทับสองค่ะ
ครับสอง
ก็ด้านด้านดีก็เป็นคนสุภาพนุ่มนวลเป็นคนคลี่เกรงใจนะมีความเมตตาสงสารแต่บางทีโลเลไม่ค่อยกล้าตัดสินใจและบางครั้งด้วยความเกรงใจของเรานั้นก็มักจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะฉะนั้น
หนึ่ง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วยแต่พอดีทำแต่พองามแต่ก็ใช้ได้ครับโดยรวมก็เป็นถือว่าเป็นดาวดาวที่ให้คุณจ้ะ
ค่ะ
โทรศัพท์อะไรเอ่ย
แล้ว โทรศัพท์ไป ศูนย์แปดศูนย์สี่เจ็ดสองสามสี่สองเก้าค่ะ
สองเก้าคู่หลังคัดท้ายก็ถือว่าสวยนะฮะในเรื่องของเสน่ห์และความสำเร็จแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองใช้ได้จ้ะ
ค่ะแล้วทะเบียนมอไซค์เขา เก้าสองสองค่ะ
แหมดาวจันทร์เยอะจังเลยแล้วมันเป็นอย่างที่ผมพูดจริงไหมก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเป็นคนขี้สงสารน่ะ
ค่ะ
ใจอ่อนแล้วบางทีช่วยใครเราเดือดร้อนนะ
จ้ะ
ก็เหมือนกัน
แต่ แต่ก็ยังยังไม่ไวอยากช่วยเขาอีกเหมือนเดิม็
จ้ะ ก เนี่ยแหละอิทธิพลของตัวเลขนะครับก็เก้าสองสองก็พระจันทร์สองดวงก็สว่างไสวแล้วก็
เออ
หมั่นบูชานะสวดมนต์ภาวนาในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่มีอยู่ในบ้าน
ค่ะ ค่ะ ก็ก็ปฏิบัติจะพยายามไม่ขาดคือนั่งสมาธิสวดมนต์
อ่าดีฮะ
แต่สวดมนต์นี่จะเดี๋ยวนี้จะสวดวันพระกับกับวันวันพฤหัสค่ะ
อ่าดีแล้ว
นอกนั้นก็นั่งสมาธิธรรมดา
ได้แต่ความจริงวันธรรมดาถ้ามีโอกาสสวดมนต์บทย่อๆนะบทหลักๆก็ได้นะ
และ
หาเวลาสวดจริงๆผมว่าสักสิบห้านาทีก็ก็จบ
ค่ะค่ะขอบ
อ่ะลองดูลองดูจ้ะ
ค่ะ แล้วหน้าที่การงานปีนี้กับไอ้เรื่องความรัก
ค่ะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
เป็น เออรับตัดเสื้อผ้าอยู่ที่บ้านค่ะ
รับตัดอันนี้คือ มีรับซ่อมด้วยไหมฮะมีไหมหรือว่าตัดใหม่อย่างเดียว
ก็ มีมั่งแต่แต่ส่วนมากจะตัดจะซ่อมนานๆบางทีจะไม่ค่อยรับอะค่ะ
จ้ะคืออย่างนี้ฮะถ้าผมฝากไว้นะฝากไว้พิจารณาโดยเฉพาะในช่วงย่างห้าสิบสามที่กำลังจะมาถึงเนี่ยอยากให้เปลี่ยนในเรื่องของวิธีการทำงาน
ค่ะ
นะครับก็คือทำแบบเดิมไม่ว่ากันแต่อยากจะให้เน้นลอง รับในเรื่องของพวกงานซ่อมมากขึ้นนะ
อ๋อค่ะ
นะมันจะสร้างรายได้ มากขึ้นแต่อาจจะต้องใช้เวลาในระยะเริ่มต้นจะรับตัดของเดิมไม่ว่ากันนะครับแต่หลังวันเกิดห้าสิบสามเนี่ยเน้นเปลี่ยนวิธีการทำงานกันเนี่ยรับงานซ่อมมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลองย้ายนะย้ายจักรนะครับหรือว่าโต๊ะทำงาน ถ้าสะดวกนะ
ค่ะ
ช่วงย่างห้าสิบสามนี้ให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออก
ห้าสามหันหน้าจ้ะ
จ้ะ
หันหน้าไปทิศตะวันออก
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วชื่อเป็นยังไงบ้างคะชื่อ
สะกดอย่างไร
มุกดาก็โมม้าสระอุกอไก่
ตรงตัว
อืม
โดเด็กสะอาค่ะ
ก็ชื่อนี้
ซึ่ง
ด้านดีก็ก็คือจะทำให้เราเป็นคนสู้นะมีความขยันแต่บางทีบางครั้งก็อดถามตัวเองไม่ได้ว่าทำไมเหนื่อยจังตังไม่ค่อยเหลือนะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นทรงนั้นแต่ไม่เป็นไรฮะด้านดีก็จะเสริมให้เรามีความกระตือรือร้นขวนขวายตลอดนามสกุลอะไรคะ
อุ่นศิลป์ค่ะ
อุ่นธรรมดาศิลปะหรือเปล่าครับ
ตอนแรกก็ศิลปะแต่นั้นถ่ายรูปบัตรประชาชนไปมาก็เปลี่ยนเป็นสินธุอะค่ะ
อ่า อุ่นอุ่นนะอบอุ่นนะนะอุ่น
อุ่นอุ่นศิลป์ค่ะแต่แต่แต่ข้างหลังนี่เป็นสินธุเริ่มเริ่มแรกเลยจะศิลปะค่ะ
ศิลป์ อ่ะเดี๋ยวก่อน
อืม
เอาเอาตามที่อยู่จริงนี่แหละสินธุก็คือสอเสือสระอินอนหนูทอทงกาลันใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ไม่มีสระอุนะ
มีมีสระอุด้วย
มีสระอุด้วยค่ะ
สินธุ
แต่แต่ไอในบัตรนี่สระอุหายไปอีกแล้ว
อ่ะ ก็ตรง
เหลือเหลือแค่ทอทงสระอิกรัน
ก็ ยึดตามที่ใช้อยู่จริงนะครับก็คือในบัตรประชาชนนี่แหละก็ถ้าไม่มีสระอุก็โอเคนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับเลขศาสตร์ก็สวยเพียงแต่ว่าชื่อนี้ หยุดไม่ได้ต้องเหงื่อออกถึงได้ตังค์มันจะเป็นทรงนั้นของคุณในชีวิตที่ไม่มีฟลุก
ค่ะ
นะ
ก็เอชื่อนี่เปลี่ยนเมื่อพศไอ้ห้าสองค่ะก็ชื่อ ชื่อเปลี่ยนใหม่แล้วค่ะก็ก็ชื่อเรื่องแรกนี่ชื่อเลียมค่ะ
จ้ะ
แล้วมันลูกสาวเขาบอกว่ามีแต่สูญเสียเขาก็เลยให้เปลี่ยนอันนี้เมื่อวันที่สี่ลูกสาวเขามาส่งที่บ้านก็
ก็
รถแก๊สระเบิดก็ไหม้หมดไปทั้งคันนะ
ของลูกของลูกใช่ไหมฮะ
ค่ะของลูกสาวค่ะของลูกสาว
อืม เออแล้วก็ย่างห้าสามนี่ฝากอีกอันหนึ่งนอกจากเปลี่ยนเรื่องงานแล้วนะเปลี่ยนวิธีการแล้วในบ้านเนี่ยถ้ามีอะไรชำรุดทรุดโทรม ก็ขอให้ ซ่อมนะก็ขอให้แก้เลยนะ นะในในตัวบ้านน่ะ
ลองดู
นะครับถ้ามีถ้ามีอะไรชำรุดทรุดโทรมโดยเฉพาะซีกขวา ซีกขวาของตัวบ้านลองไปสังเกตดู นะครับขอให้ทำทำหลังวันเกิด
ค่ะ
จ้ะ
ไม่ไม่มีเปลี่ยน เดินทางไปทำงานที่อื่นที่อื่นอะไรเหรอคะเฉพาะเฉพาะการงาน
ในช่วงย่างห้าสามเนี่ยขอว่าความเปลี่ยนแปลงถ้าหมายถึงออกไปรับงานนอกด้วย
ค่ะ
ก็จะทำให้สมรูปนะ เช่นวิ่งไปรับตัดงานข้างนอก
อ๋อ
นะครับหรือว่าทำลักษณะงานที่มีการจรมีการเดินทางจะสมรูปมากยิ่งขึ้นมีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงผมฝากกลุ่มอาชีพที่เด่นกว่าและการของเดิมที่ทำแค่พอเลี้ยงชีพได้ถูกไหมฮะ มันไม่ได้มีเหลือเท่าไหร่หรอกถ้าเป็นลักษณะงานคนกลางนายหน้าหรือทำเกี่ยวกับพวกเครื่องเขียนอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์ไฟฟ้าพวกนี้ดีทั้งหมดนะฮะลองดูว่าเราถนัดแล้วก็ทำได้ไหม
ค่ะ
นะ
จ้ะ
แต่ยังไม่ให้ลงทุนใหญ่นะในช่วงย่างห้าสิบสามนะครับโอเค
ไม่มีเอ๊ะแล้วอยากดูให้ลูกด้วยได้ไหมคะ
เดี๋ยวของลูกรบกวนลงทะเบียนเพิ่มเติมเนาะจะได้มีเวลาพูดคุยกันมากกว่านี้นะคะ
อ่าค่ะค่ะ
จ้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ
มาในส่วนของ เอส เอ็ม เอส กันต่อนะคุณ อภิพัฒน์ สิบสองพฤษภาคมสองห้าหนึ่งหนึ่งเวลาเกิดบ่ายสามโมงตรง วันอาทิตย์นะคะถามเรื่องของการเงิน
ปฏิทินตรงกับวันอาทิตย์นะกระดุมพระกาลีหาเงินได้น้อยนะครับรายจ่ายมีเยอะนะความหมายจะเป็นทรงแบบนั้นก็ปีนี้ดาวการเงินเสียครับ อของคุณเนี่ยย่างสี่สิบเจ็ดนะครับก็ อดทนหน่อย ให้ผ่าน วันที่สิบสองพฤษภาคมไปสภาพคล่องจะปรับตัวดีขึ้นช่วงนี้ถ้าจะเจอคนชราหาโอกาสให้ทานนะครับ ส่วนเบอร์โทรใช้ได้ทั้งสองเลขนะครับห้าหกเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคส่วนเก้าห้าอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และความสำเร็จจ้ะ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณวันดีนะคะเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าสองศูนย์ เวลาเกิดนะคะบ่ายโมงสามนาทีวันอังคารถามเรื่องของโชคลาภค่ะ
ปีนี้ซื้อติดไว้นะครับซื้อติดไว้นะสักงวดละใบแต่ว่าอย่าโหมเพราะว่าพื้นชะตาเกณฑ์เรื่องโชคลาภไม่ถึงขั้นโดดเด่นในปีนี้ฝากระวังปัญหาพวกกล้ามเนื้อหรือว่าอุบัติเหตุด้วยหาโอกาสไปทำฟันขูดหินปูนซะ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคะ คุณจงดี เก้า มกราคม สองห้าหนึ่งสี่ นะคะ เวลาเกิดประมาณ หกโมงเช้าถึง เก้าโมงเช้าวันเสาร์
จ้ะ
หนี้สินเยอะ ทำงานอะไรก็ขาดทุนตลอด
เอ่อ ถ้างั้นผมจะแนะนำกลุ่มอาชีพที่หนึ่งไม่ต้องใช้เงินลงทุนเยอะนะครับและสองมันก็เด่นในพื้นชะตาถ้าสนใจเรื่องของโหราศาสตร์ผมเชียร์ให้เรียนนะ สองถ้าจะทำเกี่ยวข้องกับสุขภาพไปเรียนในเรื่องของการนวดแผนไทยถ้าสุขภาพร่างกายเราไหว อันนี้ดีการเงินยังไม่ดีนะครับ ต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อยสองปีสภาพคล่องจึงจะเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นอ๋อแต่ข่าวดีคืออ่าเข้าวันที่เก้านี้ก็หมดไปละอ่ะพูดง่ายๆย่างสี่สิบห้าที่กำลังจะมาถึงเนี่ยก็ยังเหน็ดเหนื่อยอยู่นะครับในเรื่องของสภาพคล่อง ประคับประคองให้ผ่านเข้าย่างสี่สิบหก จะเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นหลังวันเกิด หาโอกาสนะครับ ซื้อกรรไกรนะถวายถวายพระสงฆ์ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมานะ คุณสวัสดิ์เกิดวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าศูนย์เจ็ด เวลาเกิด เก้าโมงนะคะ วันศุกร์ ถามเรื่องของการงานกับการเงิน
ตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่างห้าสิบเอ็ดนะครับอริเป็นกาลีนะจะบอกว่าเงินดีก็คงไม่ได้ถ้าไม่มีหนี้ระวังเป็นหนี้ถ้ามีหนี้อยู่แล้วหันหน้าหาใครก็ลำบากนะครับช่วงนี้ให้ชีวิตสัตว์ทุกเดือนเดือนละแปดตัวเรื่องที่หนึ่งนะครับส่วนในเรื่องของงานล่ะ แม้กระทั่งงานก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะครับ และถ้าถามว่าแนวโน้มดีหรือแย่ลงออกแนวถดถอย ฉะนั้นมาพยายามพยายามอย่าให้มีปัญหานะครับส่วนในเรื่องของรถ เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าสามเก้า
คู่หลังดีนะฮะขยันหมั่นเพียรมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแต่เจ็ดเก้าเหนื่อยยากกว่าจะสำเร็จอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์ บริกรรมคาถาชินบัญชรและตั้งจิตอธิษฐานขออำนาจพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณครับปัดเป่าอิทธิพลของดาวที่ไม่ดีแตะที่เลขเจ็ด
ส่วนเลขบ้าน สี่ห้า ค่ะ
อ่าเขาบอกว่าเก่งทั้งทางโลกทางธรรมเป็นคู่ของการวางแผนดีครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณวรัตน์นะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าศูนย์หนึ่ง เวลาเกิดประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันอังคารนะ ถามเรื่องงาน
ปฏิทินตรงกับวันอังคารถูกต้องอ่างานผมทายดีนะ ช่วงย่างห้าสิบเจ็ดเนี้ยนะกับจังหวะรอยต่อระหว่างปลายปีคาบเกี่ยวต้นปีอาจจะมีข่าวคราวดีๆในเรื่องของการประเมินผล นะครับมีโอกาสเจริญเติบโตรวมถึงการริเริ่มนะในสิ่งใหม่ๆแต่ถ้าเลือกได้ริเริ่มสิ่งใหม่ใน status เดิม จะดีกว่าการเปลี่ยนหรือว่าโยกย้ายไปทำงานใหม่จริงๆโดยรวมทายดีสองปีเลยนะย่างห้าสิบเจ็ดรวมถึงย่างห้าสิบแปดแต่ฝากระวังเรื่องของคำพูดรวมถึงปัญหางานพวกเอกสารนะครับ
เอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ คุณผู้ชมที่มีคำถามเรื่องราวดวงชะตายังสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ อย่าลืมระบุข้อมูลเข้ามาให้ครบที่ สี่สองสอง หนึ่งหกศูนย์หก รวมไปถึงใครอยากจะลุ้นเป็นผู้โชคดี
จ้ะ
ได้รับหนังสือกระจกส่องนำทางชีวิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ก็อาจจะต้องรีบส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาร่วมลุ้นกันนะ วันนี้เรามอบให้ สอง ท่านด้วยกัน ใครจะเป็นผู้โชคดีก็ต้องลุ้นกันช่วงของท้ายรายการ ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ